ห่มผ้าแล้วก็พลิกตัวไปปุ๊บซึ่ง ทุกอย่าง เอ้า หน้าเตียงนี่คือว่างเปล่าไม่มีคนคือ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั PAPA NOOK กับน้อง
บ ไม่
กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็คือแบบเป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ตรงของ PAPA นะลูก
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ น้องนายจะลองฟังดูไหม
ได้
ได้นะแต่ไม่ต้องกลัวนะลูก
ไม่กลัว
เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องประสบการณ์ตรงของ PAPA เอง ก็คือตอนนั้นอ่ะ PAPA กำลังเรียนอยู่ ระดับมหาลัยนะลูก
ครับ
ก็ PAPA ก็อยู่หออะไรอย่างเงี้ยเปิดโดยปกติอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งลูกเอา เขาเรียกว่ากุมารทอง
กุมารทอง
คือเป็นกุมารทองที่เพื่อน PAPA เอามาฝากให้เลี้ยงเพราะว่าตอนนั้นตัวเพื่อน PAPA เขา
อืม
ต้องไปต่างจังหวัดหลายวันนะลูก เขาก็เหมือนเอามาฝากเลี้ยงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ PAPA ก็ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้กลัวหรือว่าไม่ได้
ไม่ได้ยุ่งอะไรอยู่แล้ว
นับถือ ไม่ได้ยุ่งอะไรอยู่แล้ว PAPA ก็แค่แบบโอเค เลี้ยงก็เลี้ยงอะไรเงี้ย เอาน้ำแดงให้เอาขนมให้อะไรเงี้ย
อืม
2 วันแรกที่ PAPA มาเลี้ยงแล้วลูกก็คือ ก็ยังไม่มีอะไรปกติเลย เขายังไม่มีอะไรปกติแล้ววันที่3อันนี้เข้าสู่วันที่3ก็คือวันนั้น
ครับ
PAPA เหนื่อยไงไปเตะบอลกลับมาเหนื่อยแล้วก็แบบ
ครับ
ก็ลืมอ่ะก็เหนื่อยก็นอนเลยอ่ะ
อืม
ก็นอนหลับปกติก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วตื่นมาแล้วก็เหมือนปวดฉี่ตอนคืนนะลูก ระหว่างนั้น PAPA ก็เดินจากตรงห้องนอนมาเป็นห้องนอนเป็นห้องกว้างเลยก็ปูที่นอนง่ายๆแล้วก็จะมีห้องน้ำ PAPA ก็เดินมาเพื่อเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
อือฮะ อ่า
ก็ปกติแล้วก็เดินออกมาอย่างเงี้ยเดินจะออกทางห้องน้ำมาปุ๊บ
ปุ๊บ
อย่างเงาอ่ะผ้าม่านใช่ไหมลูกมันเป็นผ้าม่านอย่างนี้
อืม
มันก็จะมีต้นไม้เงาต้นไม้แค่อย่างเงี้ยข้างตรงกลางก็จะว่างใช่ไหมลูก
อือฮึ
แต่ตอนนั้นอ่ะสิ่งผิดปกติ ก็เกิดขึ้นแล้ว
อะไรอ่ะ
PAPA เห็นเป็นเงาของเด็กอะลูกที่มัดจุกอะ
อืม
เป็นเงามืดมืดมืดแบบมืดสนิทเลยนะ ดำมืดเลย แล้ว PAPA ก็คิดในใจว่าเอ๊ะแบบเหมือนเป็นเงาอะลูกเป็นเงาขึ้นมาเป็นเงาเป็นคนเลยแต่เป็นคนรูปเด็กที่เป็นหัวจุกมาจุกเคยเห็นเด็กแบบมาจุกคน
อืม เคยเห็นไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
มันยังไม่ได้คิดอะไรแต่ใช่แต่จังหวะที่
เพราะว่าตอนนั้นมันก็เหนื่อย
PAPA ว่าอะไรวะ อุ้ยขนลุก อะไรวะเงี้ย
มันก็ขนลุก
ขนลุก <laughs> เหมือน PAPA คิดอะว่า เฮ้ยอะไรอะมันคืออะไรในใจก็คิดคืออะไรคิดไปเยอะเลยยืนตรงนั้นประมาณสัก2 นาทีอะ เหมือนกุมารทองเขารู้อะ เชื่อป่ะจะโชว์ที่มันหัวนะ
อืม
อย่างเงี้ยเงาเป็นอย่างเงี้ยเงามันค่อยๆเป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะลูกเห็นป่ะเห็นเงามันดิ้นป่ะมือมันดิ้นอย่างเงี้ย
เห็น
คือเหมือนขยับมาอย่างเงี้ยถ้าหันมาหันหน้ามามอง PAPA อย่างเงี้ย นั่นในเงาลูก ในเงาก็จะมีจุดดำๆก็คือลูกตากับลูกตาเหมือนลูกปิงปองอะ แดงๆลูก
อือหือ
แล้วก็หันมาอย่างเงี้ย หันมาแบบมอง PAPA มองตาม PAPA เงี้ย แล้วตอนนั้น PAPA ทำไงรู้ป่ะ
ทำไง
ไฟมีกี่ลูกไฟมีกี่ดวงเปิดหมด <laughs> โอ้โหใครจะอยู่อะลูก
ป๊าป๊าหนีออกห้องไหม
ไม่หนีแต่ก็เปิดไฟนอน
เปิดไฟนอนเลยเหรอ
ใช่เปิดไฟนอนก็คือแบบอ่ะเอาไปไกลไปกันอะไรเงี้ย
อ่า
ยังไงเรื่องแรก
น่ากลัว
ให้กี่คะแนน5คะแนนให้กี่คะแนน
5 เต็ม 4.5 น่ากลัว
ก็ถือว่าน่ากลัวนะ
น่ากลัว
โอเคอยากฟังเรื่องที่สองต่อไหม
ได้
ต่อไปเรื่องที่สองที่ป๊าป๊าจะมาเล่าให้ฟังนะลูกป๊าป๊าขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า ผีเพื่อนรัก
ผีเพื่อนรัก
แต่วันนั้นเหมือนเพื่อนแบบ กลับดึกอ่ะ เหมือนกลับดึกอ่ะนะแบบปกติ
อืม
2-3 ทุ่มเขาซ้อมบอลซ้อมบาสเสร็จเขาก็กลับมาบ้านมาห้องใช่ไหม แล้วป๊าป๊าก็คือกลับมาก่อนแล้วไงป๊าป๊าก็นอนเล่นอะไรไปเมื่อก่อนยังไม่มีมือถือลูกก็นอนเล่นโดนนอนดูทีวีดูอะไรเงี้ย
อ่า อือฮึ
ก็เผลอง่วงนอนอ่ะเผลอหลับไปไม่ไหวละสงสัยยังไม่มามั้งเพื่อนยังไม่มามันก็หลับละหลับรอละไม่รอละ
หลับเลย
ก็ไอความที่มันอยู่หอลูกมันจะมีระเบียงด้านหน้าห้องอ่ะมันก็จะมีไฟ
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นกระจกบานเกล็ด
อ๋อ
กระจกบานเกล็ดก็จะใสๆใช่ไหมลูกเหมือนเดิมเลยจังหวะนั้นอ่ะป๊าป๊ามีความรู้สึกอ่ะว่าเอ๊ะเหมือนมีคนเดินมาหน้าห้องอ่ะน่าเหมือนจะไขกุญแจอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ อืม
ป๊าก็คิดว่าเพื่อนคงมาละหลับปกติ แต่หางตาป๊าก็มองแบบสลึมสลือมองอ๋อโอเคก็เห็นเป็นเงาอ่ะก็เห็นเป็นเงาคนอ่ะ
อืม
แล้วก็มานั่งอยู่ตรงที่นอนเขาอ่ะ โอเคครับก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะง่วงสลึมสลือต่อก็หลับ ได้ยินเสียงชักโครกกดน้ำ
อือฮึ แข็งกรีเลย
กดชักโครกกดน้ำจากที่ป๊าป๊าหันข้างเงี้ย
อืม
ป๊าป๊าก็หันมาทางด้านอีกเตียงหนึ่งละ
อย่างเงี้ย
หันมาอีกเตียงหนึ่งละก็หันพอหันไปเตียงนึงก็เห็นเป็นตัวนูนๆใช่ไหมลูก เป็นตัวนูนๆใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็คือเป็นคนนอนแล้วเราเห็นผมผ้าอะไรเงี้ย
อืม
ป๊าก็แบบงงว่าเหมือนเข้าห้องน้ำบ่อยเนี่ยเฮ้ยเป็นไรวะอะไรเงี้ยก็ถามเนาะ แต่ก็เหมือนเขาก็ไม่ได้เขาก็คือ ได้ยินเสียง
อืม
แล้วก็ห่มผ้าแล้วก็พลิกตัว กำลังหันหน้ามาอย่างเงี้ย
อืม
กำลังจะหันหน้ามาหาป๊าเลยนะ คือผมเหมือนห่มคุมโปงหันหน้ามาเงี้ย เชื่อป่ะป๊าได้ยินเสียงเปิดประตูอ่ะ อะไรแค่แล้วเปิดไฟอ่ะ พึบ ต่อพอไฟมันสว่างปุ๊บป๊าหันหน้ามามองตรงเตียงที่ว่าคิดว่ามีคนอยู่อะลูกตรงไหนคิดว่าไง
อืม
ว่างเปล่าผ้าห่มพับตรงปลายเท้าหมอนอยู่ที่เดิมหมอนข้างอยู่ที่เดิม แล้วเพื่อนป๊ากำลังไขประตูมา
โอ้โห
แล้วป๊าอยู่กับใครอ่ะ
โอ้
เพื่อนรักไหม นี่เขาเป็นเรื่องเล่าสองเรื่องที่ ทำไมให้กี่คะแนนเรื่องนี้
5 เต็ม 5เลย
5 อันนี้คือน่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัวมากอยู่กับใครก็ไม่รู้อ่ะโอ้
โอ้แบบ จังหวะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน เนาะ
ครับ
ก็เจอกันใหม่ EP ต่อไปสวัสดี
สวัสดีค่ะ